คุณใช่ไหมที่มีความคิดอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ตลอดทั้งคืน แต่ไม่อยากกลับไปใช้ของเก่าๆสนิมเขรอะให้ปวดคอเมื่อยมือ เสียแรงเปล่าๆ ทุกเช้าที่คุณตื่นด้วยความอ่อนเพลียหรือไม่ เครื่องมือชนิดไหนกันที่ช่วยอำนวยความสะดวกและเหมาะกับการทำงานหนักๆในฟาร์มของคุณ ทำงานทุกอย่างในฟาร์มด้วยความสดชื่น ปลุกพลังฟอสที่หลับไหลในตัวคุณ ต่อไปนี้การตัดไม้ขุดดินจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปด้วยเทคโนโลยีเก่าแต่เอามาเล่าใหม่กับการ Cancel Animation นั่นเอง ลิงก์ใต้ description ครับ เราไปสร้างฟาร์มใหม่กันก่อนเลยครับ ตรงนี้ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ เลือกฟาร์มไหนก็ได้ครับ โอเคเลย ขอตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ผมจะอธิบายนิดหน่อยแล้วกัน การ cancel animation เนี่ยก็ตามชื่อเลยครับ คือการ cancel animation โดยใน Stardew เนี่ยเราสามารถทำได้ทันที ไม่ต้องลง mod ไม่ใช้ SMAPI โดยการกด R ครับ shift ฝั่งขวาแล้วกด delete มันก็จะ cancel animation ให้ครับ แต่มันค่อนข้างยากนะครับในการกด เพราะลองมองไปที่คีย์บอร์ดนะครับ ตัว R กับตัว shift ฝั่งขวามันอยู่ค่อนข้างไกลกัน พอตรง delete เนี่ยก็อยู่ไกลกันอีกฮะ เวลาเราจะกด1ครั้งเนี่ยเราก็ต้องกดปุ่มนี้ไปด้วยฮะทำให้มันค่อนข้างยากฮะ เราจะต้องใช้ตัวช่วยนิดหน่อย ถ้าตั้งค่าอะไรเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่คือการคลิกเมาส์ปกติครับ แล้วก็นี่คือการใช้ cancel animation นะฮะ โอเคงั้นเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยครับ โอเคครับ สำหรับการตั้งค่าเนี่ย requirement ที่ต้องใช้มี 2 อย่างครับ คือตัวเกม Stardew กับซอฟต์แวร์ของคีย์บอร์ดครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ของผมเนี่ยจะเป็น Logitech G Hub นะครับ เนื่องจากผมใช้คีย์บอร์ดเป็นของ Logitech ผมแนะนำให้ซื้อคีย์บอร์ดที่มีซอฟต์แวร์รองรับนะครับ เช่นพวก Razer พวก HyperX อะไรทำนองนี้ฮะ หรือ Logitech ก็ได้ครับ หรือว่าของค่ายไหนก็ได้ที่มีซอฟต์แวร์รองรับ กดเข้าไปเลยครับ นี่คือคีย์บอร์ดของผมนะครับ เป็น G413 กดเข้าไปที่รูปคีย์บอร์ดเลยครับ จากนั้นเนี่ยให้เราดูก่อนนะครับว่าเราสามารถตั้งค่าปุ่มมาโครตรงไหนได้บ้าง ซึ่งคีย์บอร์ดของผมเนี่ยจะตั้งได้แค่ตรงฟังก์ชัน 1 ถึงฟังก์ชัน 12 มาดูตรงนี้ครับมาโครข้างล่าง command กดเข้าไปเลยฮะ แล้วกด create new macro ครับ ตั้งชื่อไปเลยครับ ผมจะตั้งเป็น cancel ii แล้วกัน จากนั้นประเภทของการตั้งมาโครเนี่ยนะฮะให้เราเลือก repeat while holding นะฮะก็คือการทำซ้ำฮะเวลากดค้างปุ่มกดปุ่มค้างเนี่ยมันก็จะทำซ้ำให้เรื่อยๆฮะกด start now ฮะแล้วกด record key คลิกซ้ายที่เมาส์หนึ่งครั้งครับ แล้วก็กด R shift ขวา แล้วก็กด delete โอเคฮะเราใช้แค่นี้ฮะในการตั้งค่ามาโคร stop recording เลยฮะ จากนั้นเนี่ยให้เราติ๊กอันนี้ทิ้งนะฮะคือการใช้ delay standard ติ๊กออกครับ มันก็จะขึ้น delay ค่า delay มาให้ครับ ซึ่งอันที่เราใช้เนี่ยก็จะมีแค่ 4-5 อันเนี่ยแหละฮะ อันนี้เนี่ยตัดออกไปเลยฮะ กด delete ไปเลย แล้วก็อันนี้ใช้ครับ ส่วนอันนี้ไม่ใช้ฮะ กด delete ไปเลย แล้วก็มีอีกอันหนึ่งฮะที่เราต้องใช้ เราต้องไปกดบวกฮะ แล้วก็เพิ่ม delay มาอันหนึ่งฮะ โอเคครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ สิ่งที่เราต้องใช้ทั้งหมด โดยเนี่ย อันแรกเนี่ยให้เราตั้งเป็น 19 ครับ อันที่ 2 เป็น 125 อันที่ 3 เป็น 19 ครับ อันสุดท้ายเป็น 10 คือการตั้งค่ามาโครการ cancel animation ใน Stardew ของผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด save แล้วก็ลากมาใส่ในตัวฟังก์ชันได้เลย ปกติเนี่ยผมจะใช้ F1 ฮะในการเล่นมันก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าคีย์บอร์ดผมไม่สามารถตั้งค่าปุ่มอื่นได้เนาะ ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่ตั้งค่าปุ่มอื่นได้เนี่ยให้ตั้งที่ Space Bar นะครับ มันเป็นปุ่มที่ง่ายที่สุดแล้วฮะในการกด แค่นี้ฮะก็เราจะได้ set cancel animation ให้กดปุ่มเดียวได้แล้วฮะ ไม่จำเป็นจะต้องกด R กด shift ขวา กด delete และกดคลิกซ้ายไปพร้อมกัน เราไปลองเข้าไปในเกมเลยฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆสำหรับการเริ่มต้นฟาร์มใหม่ trick นี้ผมได้มาจากการแข่ง Stardew Cup ผมเห็นว่ามีประโยชน์ดีเลยอยากออกมาบอกต่อ ลิงก์ต้นฉบับต่างๆเนี่ยอยู่ใน description เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่ม และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ อีกอย่างผมสตรีมใน Twitch เวลา1ทุ่มถึงเที่ยงคืน ใครว่างๆก็มาดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ Good luck to you ครับ